ไหนอยู่นู่น
ถึงแล้วค่ะถึงวัดพระอาจารย์แล้ว รอรอ
มาถึงแล้ว
มาแล้วนี่นี่นี่
รออีกสักครู่รออีกสักครู่
นี่
พระอาจารย์ไร้นามโอ้พิมพ์
มาถึงแล้ว
เขียนไว้แล้ว
แม่น
หมดประจำวันที่16นี่
แม่น
เขียนไว้แล้วเขียนไว้แล้ว
เขียนทาแล้วเหลือแต่ตัวเลข
เหลือตัวเลขเหลือตัวเลข
มาถึงแล้ว
เฮ้ยได้เห็นบ่
ใจหมดเลย
เลิกแล้วเอาเรียบร้อย
ดังอีกแล้วพระอาจารย์
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไล่นก
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
แม่
ถึงแล้ว
ไล่นกกันนี่ไล่นกพิราบ
เดี๋ยวจะรอนี่แหละอยู่ในคลิปนี่เลยเนาะ
รอ
อ่ะไปติดตามจ้า
รอรอรอมาถึงแล้วมาถึงวัดแล้วค่ะ มาถึงพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์บอกว่ารออีกสักครู่
นมัสการ
ครับนมัสการครับพระอาจารย์
วันนี้เรามาถึงพระอาจารย์ไร้นาม
ครับผม
ตามคำขอ
ครับ เพราะว่า
นมัสการ
งวดที่ผ่านมาครับพระอาจารย์หลายคนหลายท่านก็ยังที่บ่ท่านได้โศกได้มานำเพราะว่าปล่อยงวดแรก
อ่า
ก็ยังสั่งใจอยู่สิเอาหรือบ่เอา
บางคนก็นึกว่ายี่ให้ไม่เป็นไดเด็กจำจังสี่นะ
เออ มาพอเหล็กเบิ่นก็บ่มักได้ฮะนี่นะครับ ก็เลยพอเหล็กออกแล้ว
พอเลขออก
อู้หลายคนคอมเมนต์มา
ตื่นเลย
<laughs> ตามพระอาจารย์ไหลตามอาจารย์ไหลน้ำให้แน่ว่าซั่น
อ่า
อันพวกผมเนี่ยก็นอนบ่หลับเพื่อน
นอนบ่หลับต้องมาตาม
ต้องมาตามให้นะครับหวังว่างวดที่สองนี่ก็คือสิมีโศกไม่ใช่
มีโศกต่อไป
หลายคนก็น่าสิกล้าลงทุนแล้วนะครับ แต่ว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ
แนวทาง
งวดแรกยังสั่งใจอยู่
แม่นนะครับก็บ่มีหยังแน่นอนเด้กับตัวเลขเนาะ
ครับ ครับ
แต่อาจารย์เพิ่นก็ให้เลขบ่หลายเด้เนาะ
แม่นเป็นยังไงครับอาจารย์
ได้รับปากโยมแล้ว เห็นโยมโทรมาสิว่าจังใดเนาะรับปากว่าเอ้ามาก็มากันตัวกันมาก็ตัดสินใจให้
ครับ
คันแม่นว่าบ่มาก็สิว่าท่านได้ให้เด้แต่ว่าเป็นจังซั่นแม่นคันได้ว่าคือคำใดก็คือคำนั้น
แม่นบ่ เพราะว่ามื้อนี้วันที่
มาแล้วก็รับ
มื้อนี้วันที่5บ่
จริง ๆ นี่สิบ่เคยเห็นเลขไว้ปานใดดอก
อืม
แต่ว่าโยมเพิ่นมาแล้วก็บ่อยากให้เสียเที่ยวจังซี่นะ
ครับผม
บ่ให้เสียเที่ยว
อืม
ถือบ่ถือก็ว่าจังหนึงกันไปเอกเพราะว่าของมันบ่มีหากเนาะ
ครับ
ของพระอาจารย์นี่มีโค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายนะอาตมาบ่ทันได้ว่าเด้โยมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อแต่ว่าจริงๆสิบ่ค่อยให้หลาย
เพราะว่ายังงวดที่แล้วนี่ให้ทีเดียวจบเลย
เดียวจบอาตมาเป็นคนนี่จังได๋ล่ะคันให้ไปแล้วก็เว้าหนึ่งก็บ่มีสองกันว่าง่ายๆเป็นคนแบบนั้น
ครับ
คันว่าตัวใดก็คือตัวนั้นจบไปเลย
ครับผม
นอกจากสิว่าในมื้อนั้นมันสิมีเปลี่ยนแปลงอีกบ่คือบ่เปลี่ยนแปลงล่ะคือให้ไปแล้วสิบ่ดึงขึ้น
อืมครับผม
ถือก็คือถือ
ถือก็ถือ
บ่ถือก็คือบ่ถือก็บ่เป็นหยัง
แม่น
คันเฮาเพราะว่ามันก็บ่เสียหลายเพราะว่ามันก็บ่แม่นเลขหลายโต
ครับ
ครับ
เลขตัวเดียวนี่ห้วยส่ำใดส่ำหนึ่ง
บ่เข้าง่ายเลยเนาะครับเพราะว่าเลข
เอา100โตให้ไปโตเดียว
ให้ตัวเดียว
อาตมา
สองตัว
อาตมาก็ยังคิดว่า 77 นี่มันก็บ่เคยออกโดนนี่เนาะ
ครับ
มันก็ยังออกแม่นบ่
บ่มีหยังแน่นอนอีหลี
แม่น แต่ว่าคันเว้าทางเหลือเพิ่นก็ถืกหลายอยู่ คันว่าทางบ่อนเคยอยู่นี่เพิ่นก็โทรมา
ครับ
ก็พาไปซื้อลอตเตอรี่บนพญานาคนะ ผู้ถืกก็ถืกเด้ ผู้บ่ได้ก็ 757 บ่มีก็ 577 ก็เอาไปตั๊ว ผู้นี้ก็ได้แบบนั้น
ครับผม
ก็ถือว่าดวงก็มีบางคน
ผู้ลางคนนี่ ผู้เพิ่นมีโชคมีดวงทางนี้
แม่น
เบิ่งคลิปแรกเพิ่นซื้อเลยเด้
แม่น
ครับ
เออ เพราะเลขมันบ่หลายโตนะครับ 77 ก็บ่ต้องกลับเลยเนาะ
บ่ต้องลงทุนหลาย
ครับผม
คืออาตมานี่คือกันนะโยม คันเฮ็ดหยังนี่ เอาใหญ่ตั๊ว
เอาใหญ่
คันใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาเพิ่นว่า
โอ้ ครับ
ว่าอาตมาสิมานี่ก็บ่แม่นว่าคุยเนาะ ถืกแสนกว่าปานใด ว่าอาตมาสิมาอยู่พี้
ครับ
วนลมมาเลยปะ
ถืกนั้นมันเป็นถืกเลขลาวดอก
ครับ
สิมาออก 743 แล้วนะ
ครับ
เฮ็ดเอาเจ้าของไปบ่ได้นะ 108,000 กว่าบาท
ครับ
โอ้
จังได้กลับมาอยู่พี้
ครับ
มื้อนั้นก็ออกเลขลาวเด้
ออกทั้งลาวคือกัน
นี่เลขลาวที่ว่าอาตมาโทรไปให้โยมเนี่ย อาตมาบ่ได้บอก 54 ซื่อได้นะ บอก 640
ครับ
แต่ว่าไปบอกทางบุรีรัมย์ เอาเพิ่ม 54 เทื่อนึงแล้วออก 54
ครับ
54 บน
แม่น
มาคิดเบิ่งเลย โอ้ย ปากกูเนาะ มาบอกจังซี่นะ เป็นหยังก็ยังบ่ให้เพิ่น
เอาพระอาจารย์
เป็นคนที่ว่าอยากให้ตัวเดียวนั่นนะ
พระอาจารย์ให้เลขลาวนำอยู่บ่นี่
โอ้ย เลขลาวก็อาตมาสิซื้อเจ้าของเด้บางที บางทีนี่มันจังได๋ล่ะ คันแขวซื้อเจ้าของเฮ็ดเจ้าของ เห็นบ่ตอนนั้น
มึนแฮงหลาย
ถืกอยู่เหรียญได้แสนกว่า
โอ้
ทีแรกคิดว่าเขาสิบ่จ่ายเด้
ครับ
ครับ
พระซื้อลองนะ พระก็ซื้อเลขเยอะแยะไปด้วยว่า ก็ลองๆ เบิ่งกันล่ะ
มาผิดหยัง ผิดเฮาผู้เดียวเนาะ
เนาะ ทุกอย่างเฮาบ่ได้ได้หยังเนาะ ของวันนี้เฮาเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไป
ครับ
เงินทองได้มาเฮาก็ทำบุญทำทานไปแหน่
ครับผม
ให้ผู้เฒ่าผู้แก่แหน่เล็กน้อยแหน่ซั่นล่ะ
ครับ
ทานไป มันบ่แม่นสิเก็บไว้จนมื้อตาย คือการทาน นี่คือญาติโยมผู้ใดกันก็ถืกจังซี่ก็ได้เงินก็ไปสร้างทานสร้างบุญ อาตมาก็ได้บุญไปนำเด้
แม่นครับผม
ได้บุญหยัง เพราะว่าเป็นการสื่อสาร หมายถึงว่าคนที่ได้มาแล้ว คือได้ไปจากอาตมาแล้ว เมื่อได้เลขไปซื้อถืกปั๊บ อาตมาก็ได้บุญไปนำ
ครับ
ผู้ที่เอาไปถืกแล้วก็ อ้าว ดีใจ เมื่อดีใจแล้วก็เอาเงินนั้นไปใช้หนี้ใช้สิน ได้สร้างบุญสร้างทาน นี่เป็นการสื่อ
ครับ
นี่คือกัน โยมมาทางไกลคือกันนี่ ที่เคยมาครั้งหนึ่งก็ ครั้งที่สองก็อยากติดตามอีกเนาะ
แม่นครับ แม่น คนกระแสเรียกร้องบ่ไหวครับ
เรียกร้อง
ฟ้าวเถอะ บ่ไหว ฟ้าวเถอะว่าซั่น ก็จักเพิ่นฝันจักบ่ <laughs> เฮาก็เสี่ยงมาเด้ <laughs> เอาเป็นจังไดครับ งวดวันที่ 16 ตุลานี่ พระอาจารย์นิมิตฝันหรือยังครับ
มันก็ฝันอยู่โยม แต่ว่าอาตมาเป็นหยังอธิษฐาน คันอธิษฐานแบบเก่าๆ นั่นก็สิมาแต่เก่าๆ เลย ก็เป็นหยังต้องไปเกี่ยวกับบ้านกับซองคน
ครับ
ครับผม
เป็นว่างวดนั้นที่ว่าฝันนะก็ 757 ไปเห็นบ้านเลขที่โยมอยู่ร้อยเอ็ด
ครับ
งวดนี้ก็ไปเห็นอยู่ร้อยเอ็ดอีก จักว่าเป็นอีหยัง
อ้าว บ่แม่นสิได้กลับร้อยเอ็ดซั่นล่ะบ่ ไกลผมไปอีกแล้วนี่
บ่แม่น หมายถึงว่าจะไปเห็นบ้าน
นั่นแหละ
ขี่รถไป เอ๊ะ บ้านนี่มันคือจังบ้านอีหยังว่าบ้าน ไปมาเขาว่ามันเป็นบ้านนาดเด้อาจารย์ บ้านนาดบ่ ห้วย บ้านนาดก็เลยไปถามเขากันบ้านใดแท้วะ พอดีก็มีคนสามคนน่ะ ย่างไปเบิ่งก่อนก็ไปแนมจังซี่ล่ะ แนมอีหยังเขาเนาะวะ เพิ่นไปแนมบ้านเลขที่เพิ่นน่ะ ไปแนมบ้านเลขที่ เพิ่นว่าบ้านเลขที่แบบนั้นแบบนี้ เพิ่นก็มาบอกอาตมานะ
ครับผม
ว่ามันสิตั๋วกูบ่เนาะวะ
เออ ผู้ไปเบิ่งนี่แม่นไผครับ
โหแล้ว เป็นผู้ชายสามคน
อ๋อ
เป็นผู้ชายสามคนได้ส่ำกัน
ครับ
แต่ว่าย่างไปเบิ่งก่อนพุ่นน่ะ ไปมา มาบอกว่าบ้านนาดด้วยนะ บ้านเลขที่เท่านั้นเท่านี้ว่าไปอีกได้แต่นี่ เอาอีกแล้วแต่อาตมาบ่ได้เห็นด้วยตาแต่ในความฝันน่ะนะ
ครับผม ครับ
ครับ
แต่มาบอก ผีตั๋วอีกบ่เนาะ แต่ว่ามันก็แปลกอยู่นะ อาตมาอธิษฐานต่อสมเด็จวัดระฆังอย่างไรสิมาฝันเห็นเกี่ยวกับบ้านกับซอง
ครับผม
อันนี้เป็นบ้านของซองแถวร้อยเอ็ดเองนะ ทั้งที่บ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนเลย
ครับ
ที่ฝันเห็นนะ
ซอง
เป็นจังได๋คือสิอยากเห็นละติจังได๋
ไม่ ตื่นเต้นถ่าอยู่นี่ บ่เห็นพระอาจารย์จับให้จักเทื่อนะ เออ
อาตมาต้องลงอักขระนำ
อ๋อ ครับผม
ซองอันเก่าลงอักขระ
แม่น แต่ว่าสินี่เด้อ
นี่
เอา
นั่น นั่น นั่น
ประมาณนี้เนาะ
เป็น
พี่น้อง พี่น้อง เอาเบิ่งชัดๆ
เบิ่งชัดๆ พร้อมกัน
ครับ ตัวใดเนาะ หงาย หงาย หงายตัวเทิงขึ้นแน่ครับโอ้ย
เอาลง
อย่าเอาลงขึ้นสูงโพดครับ มัน
นี่เนาะ ส่ำนี้พอดีบ่
พอครับ พอครับ
เอา บ่แม่นครับ คือเก่านั่นแหละครับอาจารย์ แต่ว่าเอาทางเทิงนอนลงไปพุ่นแน่
หงาย เออ
เดี๋ยวโทษครับ มัน เออ
นี่บ่
ครับ เอาลงนะครับ
เอาลงครับ
เอาลง เอาลงไว้อยู่หม่องเก่านั่นแหละครับ
อาจารย์เอาลงอีกครับ
อีกครับ
เอ้ย มันสิฟาดไปเห็นหน้าพระอาจารย์
ไม่ใช่เห็นหน้า เดี๋ยวก็สิจำได้
ครับ
ก็สิจำได้
อาจารย์หันมาพี้
ยกมาพี้เนี่ย
โอ้ อักขระเต็ม
ชัดนั่ง
ชัดครับ
เห็นชัดแล้วบ่
ชัดยัง ชัดยังว่างั้น
ยังไม่
หลายกล้องเนาะ
หันมาหน่อยค่ะ
เห็นชัดหรือยัง
เห็นชัดหรือยัง เห็นชัดหรือยัง ถ้ายังไม่ชัด เดี๋ยวพี่บ่าวที่จะเขียน
ให้เพิ่นหันมา
เขียน บ่าวที่เขียนเลยดีกว่า
บ่ทันได้ถามว่ามันเป็นเลขอีหยัง ผมยัง พระอาจารย์หันกลับคืนแน่ เออ นะครับ เออ นี่ ผมบ่ทันฮู้ได้เป็นเลขหยัง ผมสิเขียนก็บ่กล้าเขียน
สาม
สามหยังครับพระอาจารย์
หนึ่ง
3/8
เพิ่นบ่ปาก
สาม
ไม่ใช่ 318
318
318
มันไม่ใช่ทับ มันจะไปเขียนทับหรอก
เออ
เขียนซะ
318
ใช่ อันนี้เป็นเลข 1 ที่ตรงกลางอะ
ครับ 8
มาตามให้แล้วเด้อ
ครับ ตามให้แล้วครับ
ทุกคนนะครับ อันนี้นะครับของพระอาจารย์ไร้นามนะครับ พระอาจารย์ไร้นามเนาะครับ โอ้ พี่บ่าวที่ตัดให้อีกนะครับ
อ้าว อันนี้
ตัดให้พร้อม ตัดให้พร้อม
ครับ ต่ำๆ เลยครับ วางหม่องสะบงเลยครับ
ตัดให้แล้วครับ
เออ นั่นแหละครับ เออ ครับผม เพราะว่ายาม
โอเคครับ โอ้ ชัดเจน ชัดเจน
โอ้ ตัดให้สองตัวพร้อมหมดเลย
แล้วบางคนก็สิว่า ห้วย ตัดแนวใด
ตัวหนังสือเพิ่นงามเนาะ
เป็นงามแล้วเนาะ
เลขก็สิเข้าเด้ ตัวหนังสืองาม ถ้าเขียนตัวหนังสืองามอาจารย์ใดนี่เลขเข้าอาจารย์นั่นแหม เออ นะครับ ครับ มีหยังฝากญาติโยม FC เพิ่นแหน่ครับอาจารย์
คัน FC ติดตามโยมพ่อที่ หรือว่าคนสุรินทร์ทีวีเนาะ พร้อมคณะของเพิ่น คันติดตาม คันว่ามักกะลองๆ เบิ่งเด้อ งวดวันที่ 16 ตุลาสิถึงนี่ ก็ให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คนที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ดี จะอยู่ภาคใดก็ดีของประเทศไทยนี่ หากผู้ใดอยากสิเสี่ยงเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อ เพราะว่าโชคลาภวาสนาของคนเราไม่เหมือนกัน ผู้ใดมีโชคเฮ็ดจั่งใดก็ถืกเด้ คันบ่มีโชคนี่เบิ่งได้ก็บ่มัก ครับ เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นได้เอาไปให้พวก FC ที่อยู่ติดตามในขณะนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภสู่ผู้สู่คน เนี่ย ซื้อก็ขอให้ถืกนั่นละ อย่าได้เคลื่อนจะยังไปทางอื่น ขอให้เทวดามามัดมาผูกเอาไว้ เลขตัวอาตมาที่ให้นี้ บ่หลาย ตัวเดียวขอรอ
ตัวเดียวขอรอ อีหลีครับผม
ครับผม ทางคนสุรินทร์ทีวี พ่อใหญ่
คนสุรินทร์ทีวีก็พอที่เนาะ
ชัด ชัดชัย
พร้อมคณะ เออ
นะครับ ประวัติ น้องเพชร น้องเก๋ ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ ครับ นมัสการครับ
นมัสการครับผม นมัสการ
เจริญ มีสุข มีสุขเด้อ อ่ะ